เอาละครับทุกคนครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Goat Simulator นะครับ ไม่ใช่ Ghost ผีนะ แต่เป็น Goat แพะนะฮะ <laughs> นี่คือแพะ <laughs> ดูหน้าตาแพะดิโอ้แล้วลิ้นโคตรยาวเลย ซึ่งเราอ่ะเป็นแพะที่ไม่ธรรมดานะครับ เราเป็นแพะที่เป็นซูเปอร์แมน แพะซูเปอร์แมน แพะที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ไม่เชื่อก็ <laughs> นี่ไง เอาตายเลยเหรอเพื่อน เอ้า อ๋อยังมีชีวิตรอดอยู่ โอเคครับ ก็เกมนี้เนี่ยจริงๆแล้วคือมันเป็นเกมที่มันเก่ามากเลยนะเว้ย เอาจริงๆอ่ะ คือผมมาเห็นตั้งแต่ตอนที่ผมเป็นเด็กน้อยแล้วเว้ย เออเด็กหน่อยอ่ะ ซึ่ง <laughs> ปัจจุบันก็เป็นเด็กหน่อยนั่นแหละ โอเคครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมัน <laughs> ก็จะเป็นเกมแพ็กกวนทีนหน่อยนะครับ โห <laughs> ดูตีลังกาดิ <laughs> ซึ่งเราอ่ะเป็นแพะที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ ซึ่งโอเคเว้ย เราจะไปต่อสู้กันดีกว่าอ่ะ เอ้ย แม้แต่รถเราก็สามารถทำแบบนี้ได้ <laughs> รถระเบิดเลย นี่ไง เฮ้ย อันนี้คืออะไรวะ ถังน้ำมันเหรอ โอ้ย ไอ้ ถังน้ำมัน แหวนมาแหวนโอ้โห แพ้มันวิ่งเร็วขนาดนี้เลยเออ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> อะไรวะ ลืมดู โอ้โอ้ไอ้นี่ดิฟ โอ้ พวกนายทำอะไรกันอ่ะ เฮ้ย โห มันค่อยๆหันมามองกันด้วยว่ะ เหมือนแบบประท้วงอะไรสักอย่างนะครับ เอา สะดุดเฉยอะไรเนี่ย เฮ้ย พวกเองทำอะไรกันฮัลโหล ประท้วงอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก แต่ที่รู้เอง เป็นใครวะ ฮะ นี่ <laughs> เอ้ย เราสามารถยกมันได้ด้วยนะเว้ย โดยการใช้ลิ้นแตะเว้ย ซึ่งลิ้นเราก็เหมือน เอ้า เอ้า <laughs> เป็นอะไรกันวะ เอ้ย พวกเองยังโอเคปะวะ เอ้า <laughs> เฮ้ย เอ็งเป็นอะไรกันเนี่ย แต่ โอ้โอ้ <laughs> เฮ้ย ลิ้นโคตรยาวเลย โอ้โอ้ โอ้โห นี่ไง อยู่ด้วยกันไปเลยอ่ะ ไอ้นั่นวิ่งไปละ เดี๋ยวนะ ลิ้นเราสามารถแตะได้ทุกอย่างเลยปะวะ โอ้จีสัสอะไรวะเนี่ย ดูลิ้นมันดิ เอ้ย เย้ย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  เลีย เลีย เหมือนแตะไอติมอ่ะ มันจะติดลิ้นเว้ยทุกคน <laughs> อะไรวะแต่นิดเดียวเองนะ เอาไอพวกนั้นวิ่งออกไปแล้ว <laughs> โอ้ มันกระเด็นไปขนาดนั้นเลยเออ โอ้ไอ้นั่นติดไฟไอ้นั่นติดไฟ เอ้ย เฮ้ยโยโล อ่ะ วันพันแมนไซตามะชัดๆนี่มันเป็นพลังไซตามะ เอ้ย ช่างงานก่อสร้างคนนี้ช่างงานก่อสร้างคนนี้ สวัสดีครับพี่เอ้า <laughs> เอ้าทำไมมันลบง่ายจังวะ พี่ช่วยตื่นมาหน่อยได้ไหมเอาเฮ้ยพี่อย่าหนีผมดิ เฮ้ยผมก็แค่แพะธรรมดาตัวหนึ่ง เอ้ย โอ้กลับมาทำงานเหรอโอ้พี่เป็นคนดีจังเลยเดี๋ยวผมจะตอบแทนพี่เอง <laughs> เฮ้ยตัวติดไฟเฮ้ยจะตายวะเนี่ย พี่ เอา โป้ง <laughs> หัวทิ่มเลย เอ้ยเดี๋ยวนะนี่มันถังน้ำมันนี่หว่า เราตีมันโอ้ย ผมไม่เกี่ยวแล้วครับผมไม่เกี่ยวโอ้โหพลังระดับขนาดนี้เอ้ย ผู้หญิงครับเอา แต่ <laughs> โดนตกขาด้วย นี่ผมมีของขวัญไว้ระเบิดนิวเคลียร์เอา ยิ้ม <laughs> เธอติดไฟเลยนี่ว่าเก็บทรมานผู้คนเปล่าวะเอ้ยเอ้ย อ๋อ เฮ้ยแพ้หรือสไปเดอร์แมนโอ้สไปเดอร์แมน No Way Home จีโอ้ โอ้ เอ็งไม่ใช่แพ้แล้วเว้ยเอ็งเอเลี่ยนแล้วอย่างเงี้ย โอ้ไตโอ้โหไตแบบนี้ได้ด้วยคนสุดยอดเอ้ยใครมันไปอยู่อะไรตรงนั้นวะ เหมือนเราเจอชายหญิงคู่หนึ่งเขากำลังสารภาพรักกันอยู่เอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้โหหน้าตาแฟนเอง <laughs> โอ้ my god เอ้ยเดี๋ยวนะจริงๆผู้ชายมันต้องเป็นคนให้แหวนไม่ใช่เหรอวะเอาไว้เป็นผู้หญิงวะหรือว่ามันก็ทำได้วะ ไม่รู้ว่าแต่ที่รู้ โคก <laughs> โคกไง ตรงนี้มีของเก็บด้วยนี่เก็บตั้งไหน เอ้ยเอาอะไรวะแล้วพวกเองก็มาขอแต่งงานเหมือนเดิมเอาอะไรของเองเนี่ยเอา สิ่งที่ทำไปเมื่อกี้ดีไม่ได้มีความรู้สึกอะไรเลย เฮ้ย อะไรเนี่ยนกอีก่อยเหรอ <gasps> อย่าละ เฮ้ย นี่เหมือนหล่อเองอ่ะ ไอ้เย้ย ฮ่าโอ้ยเราสู้กับมันโอ้ย ปีไง เองด้วยเชียร์ทำไม <laughs> เชียร์หาพระแสงเลเซอร์นี่ โอ้ย ขี้โกงไอ้โกง ไถ ไถอ้าวฮ่าฮ่าฮ่า เรียบร้อยชนะละ เฮ้ย โดยเฉพาะเองด้วยเชียร์แววอะไร เชียร์ วิ่งติด <laughs> วิ่งติดเลยโอ้ได้มงกุฎแล้วอ่ะ นี่ไงไปละ ไปเลยบาซูก้ายางยืดเจ้ยโอ้ไม่แรงเลยเว้ยแรงเลย <laughs> โอ้ยแรงเลยเฮ้ยเอ็งวิ่งไปไว้ สวย เราต้องเอาแบบไอ้ไกลที่สุดเลยเว้ยไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ ประมาณนี้ดีปะ เฮ้ยโอ้ <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ <laughs> ตัวยืดเลย <laughs> ตัวยังยืดเอาชนแค่นี้ก็ล้มแล้วเหรอเดี๋ยวนะนี่มันคนงานเขากำลังก่อสร้างอยู่เอ้ย <laughs> ทางตัดตรงนี้ด้วยเอาสะดุดไม้แบตอะไรวะ โอ้เอ็งยังไม่ตายอีกเหรอสภาพแบบนี้ยังไม่ตายอีกเหรอ โอ้ย โอ้ย เฮ้ยยืด ยืดอ๋อ เฮ้ย ไหน นี่ฉันอยู่ที่ไหนนะ ฉันอยู่ที่ไหน ใครก็ได้ช่วยฉันทีโอ้ยอยู่ไหนนี่เอา เฮ้ย เฮ้ย what เอา เฮ้ย อะไรวะ นี่ไฟสีเขียวอ้าวลื่น what เฮ้ยที่ไหนวะ นี่มันค้นพบห้องลึกลับแห่งแฮร์รี่พอตเตอร์ เฮ้ย เฮ้ย สำนักงานลึกลับ โอ้สำนักงานลึกลับเฮ้ยทำไรอ่ะเอา เอาเอ้ย ใจละโอ้ โอ้นี่มันห้องทำงานเลยวะ โอ้ตู้เย็นแข็งแกร่งจริงโอ้ยชนแค่นี้เอง อ๋อ <laughs> โอ้ยคีย์บอร์ดทุกอย่างพังเละหมด นี่เฮ้ย เฮ้ยนี่มันโอ้ห้องลึกลับเหรอ โอ้ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย <laughs> ยังเกลียดไอ้บ้านี่เลยไอ้หัวกวางเรนเดียร์สีเขียวเนี่ยไอ้แต่งตัวแบบนี้ทำไมเนี่ย หน้าตาโคตรกวนเลย เอาครับทุกคนครับก็ <laughs> จบคลิปเพียงนี้ดีกว่าเฮ้ย ได้เห็นเต็มตาละ ได้เห็นเต็มตา <laughs> โอเคครับทุกคนครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าครับก็เกมนี้ครับเล่นฮาดีสนุกดีเกมเก่าได้ <laughs> ก็เกมนี้เนี่ยมันก็ฟรีนะครับในโทรศัพท์นะครับก็สามารถไปหาโหลดกันได้เกมมันก็เล่นเพลินๆดีนะโดยเฉพาะตัวละครแต่ละคนเนี่ยที่รู้สึกว่าไม่มีวันตายเลยเนี่ยเอ็งอมตะไปไหนวะฮะ เอา <laughs> เฮ้ยโอ้โห <laughs> มันไม่ธรรมดาโอ้เนี่ยดูดิมันโดนรถชนขนาดเนี้ยยังไม่เป็นไรเลยเป็นกวินจิกด้วยเนี่ยตัวรู้เลยเอาไอ้นั่นทิ้งเพื่อนดีไปละโอเคครับโอเคไปละบ๊ายบายโอ้ <laughs> ชนเลยนิดๆหน่อยๆก็หัวทิ่ม เราค่อยๆสเตลไปเว้ย เฮ้ยโอ้ <laughs> เราเจอชายคนหนึ่งเพนกวินจักรพรรดิเอ้า อะไรวะขึ้นไปตั้งนานอ๋อ <laughs> ชนวืดเฉยเลยเรา